เป็น น้ำมันอยู่เตอร์แขนเตอร์เต็มเลยค่ะ
ไหนอะ
เอามาดู เอามาดู
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kang family ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำการเซอร์ไพรส์แม่นะเดี๋ยวเราจะมาซื้อของกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เซเว่นนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อกล่องกระดาษทิชชู่กันเนาะ วันนี้เราจะทำ เซอร์ไพรส์แม่นะ ก็ไปดูจากคลิปกันมาเมื่อคืนนะคะ เรามี reference ก็คือเป็นกล่องทิชชู่กล่องหนึ่งเนาะ แล้วแม่ก็จะเปิดออกมานะคะ ดึงทิชชู่แล้วก็จะมีตังออกมา นี่เราได้ของครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเนาะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็ซื้อของมาแล้วนะคะ ครบแล้วของพร้อมแล้วพร้อมที่จะทำแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นกระดาษทิชชู่เนาะ อันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะเทปใสกรรไกร แล้วก็มีตังค์นะ มีตังค์มีเท่าไหร่ ไม่เยอะ
ฮัลโหล เรามาถึงร้านกันแล้วนะคะ อันนี้ชื่อว่าร้านโอชิเน่นะ มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปกินดูเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ มีปลาแซลมอน ไปดูกัน เรามากินอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ นี่มีร้านอาหารต่างๆมากมายเลย มีอาหารเยอะแยะเลย เราสั่งเป็นเซตชาบูด้วย แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
เดี๋ยวเราร้องเพลงกันหน่อยไหม Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตั้งแต่น้อยจนเฒ่า ปานนี้จังได้วันเกิด ขอบคุณลูกๆทุกคน ที่ให้ความสำคัญกับแม่ในวันนี้ก็ขอให้สิ่งที่ลูกทำในวันนี้ก็เป็นเหตุ
มีชีวิตที่มีความราบรื่นปลอดภัยทรัพย์สมบัติเงินคลังทรัพย์สมบัติทางร่างกาย ทรัพย์สมบัติทางด้านจิตใจ ขอให้เพียบพร้อมบริบูรณ์ให้กับชีวิตโยมี่ครอบครัวโยมี่มูมี่แมม
เฮ้ย
เอากระดาษทำได้
ตะกี้เกือบไปแล้วแม่ขอทิชชู่ แต่ลืมไปว่ายังไม่ได้แปะเทปใสระหว่างเงินกับทิชชู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาทำการแก้ไขที่ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่โต๊ะไปหลอกแม่กัน
เตอร์น่ะ
เราจะเรียก
ดึงไป นะมันอยู่เตอร์แขนเตอร์เต็มเลยอะ
ไหน
เอามาดู เอามาดู
ของใครนี่
เอาไป ดึงไปดู
จะ60หรือรางวัลหลั่งไหลมาเลยลูกมันจะเป็นเซอร์ไพรส์เนาะแต่ละคน
เย้ ในที่สุดนะคะ เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วอิ่มมากๆเลย แล้วก็ราคาอร่อย อันนี้ก็วันเกิดแม่นะคะครอบครัวเราก็ happy มีความสุขมากๆ เดี๋ยวคราวหลังนะคะ เราจะไปไหน เดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ หายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหาย